เน็ตไปอยู่
พี่ก้อยมันเสียบไม่ได้อะ
ของใครอ่ะ โทษนะโทษนะเจอเจอของใครก็ไม่รู้อ่ะ
วันนี้ต้องตั้งใช่ไหม
อ่ะ พี่แกเอาไม้ลงก่อน ยังไม่มาพันตัวหรอก
อ่าเชิญ
ค่ะ
เอาเอาเรื่องอยากมีลูกเลยครับ
ค่ะ เรื่องเลยนะ
อ่ะ เปลี่ยนใจอยากมีทายาทแล้วครับ
เอามาเรื่องนี้เลยใช่ไหม
<laughs>
ก็สำหรับทายาทก็ ก็คิดว่าอาจจะลองดูค่ะก็ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือแบบไปไปตรวจสุขภาพอะไรให้เรียบร้อยแต่ยังยังยังไม่ได้ถึงขั้นยังไม่ถึงขั้นนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่ว่าแบบโอเคก็เปิดใจ เปิดใจแล้วเปิดใจ
เอออ่ะอัน
อะไรทำให้เราเปิดใจอะ
ก็อาจจะอาจจะเจอหลานอะไรด้วยนะคะแล้วก็แบบพอมันถึงจุดจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่าแบบเอออยู่กันสองคนก็
แอบเหงา
ก็ก็ไม่เหงาแต่ว่าแบบเออเหมือนแบบมันก็แบบเป็นการเปลี่ยนบรรยาบรรยากาศอะไรเงี้ยเหมือนเราก็แบบเออเราก็เที่ยวกันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบก็มีก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซนต์ว่าว่าแน่นอนเพราะว่าด้วยด้วยสุขภาพตัวเองด้วยมดลูกอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้แบบไปร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าตัวเองต้องมีอะไรเงี้ยค่ะก็เผื่อใจไว้นิดนึงแต่ช่วงนี้ก็คือแบบเที่ยว เที่ยวกับพี่ซีค่อนข้างที่จะเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเป็นช่วงที่แบบเออเรารู้สึกว่าแบบเราไม่ค่อยได้เที่ยวเมืองไทยเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเออมันมีที่เยอะมากที่แบบอยากไป ก็แบบช่วงนี้แบบ on tour เที่ยวมาก
มีอันตอนนี้คือถ้าจะมีคือต้องวิทยาศาสตร์
ก็คงก็คงวิทยาศาสตร์เลยเพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากจะแบบคัดให้แบบว่าได้ดีที่สุด
อืมเรียกว่าครั้งนี้คือจริงจังมากเลยใช่ไหมพี่
ยังไม่ได้จริงจังมากแต่แค่แบบเออถ้าเปรียบเทียบจากเมื่อก่อนที่แบบไม่เลยอะไรเงี้ยก็ก็เปิดใจมากขึ้น
อืมมันมันเป็นอารมณ์ยังไงอยากมี moment ครอบครัวมีเด็กในครอบครัวเหรอครับ
มันยังสองจิตสองใจอยู่แต่ว่าแบบโอเคก็เปิดใจว่าแบบก็ครอบครัวก็อยากอะไรเงี้ยแต่ก็คือแบบมันก็มีห่วงมีนู่นมีนี่ ก็แบบช่วงนี้ก็คือปล่อยตามธรรมชาติไปก่อน
อืมอันนี้คือเพื่อนๆเชียร์ด้วยไหมพี่ถึงถึง
ใช่กดดันมาก ทุกคนกดดันหมดเลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็ลองดูสักตั้งหนึ่ง
ค่ะแสดงว่าก่อนก่อนอันนี้เราก็เคยพยายาม
เคยพยายามไปไปไปอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าแบบมามาประจวบเหมาะกับโควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบกลายเป็นแบบเหมือนแบบเราพารานอยด์หน่อยเรากลัวแบบมาตอนนี้แล้วเราแบบเป็นคนขี้กังวลอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหยุดหยุดโครงการไปแป๊บนึง
อ่า
จริงๆคือคือถ้าจะมีอีกทีเราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรเตรียมพร้อมต้องมีเวลาพักต้องอะไร
อ่าใช่ก็ นี่ก็เพิ่งจะปิดปิดกล้องก่อนหน้านี้มันถ่ายสองเรื่องพร้อมกันมันเลยแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบเป็นบทที่เครียดทั้งคู่ ก็เลยแบบว่า ก็ค่อนข้างที่จะเครียดทั้งทั้งทั้งสองเรื่องก็เลยแบบยังไม่ได้ยังไม่ตอนนั้นยังไม่ได้ปล่อย
แต่ว่าหลังจากนี้ก็คืออยู่ในช่วงพักร่างเนาะพี่มี่
เออ
ก็พักร่างแต่ก็เหมือนแบบก็ก็เราก็ยังรับงานอะไรเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ก็ดูกันไป
อันนี้ตัวพี่ซีเองก็คุยกันเรียบร้อยใช่ไหม
พี่สิใช่ค่ะมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยคือพี่ซีก็ไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ซะทีเดียว เวลาอยู่ที่บ้านคุยอย่างนั้นแหละแต่ว่าเวลาอยู่คนอื่นเขาก็จะบอกว่าก็แล้วแต่ก็รอเอมี่อยู่อะไรอย่างเงี้ยมากดดันเราเราก็แบบอ้าวอยู่บ้านไม่เห็นพูดงี้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอยู่ในช่วงแบบว่าโอเคช่วงนี้อาจจะพยายามพักผ่อนดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็แบบโอเคเดี๋ยวจะไปตรวจไป ฝากไข่แล้วก็ว่ากันไป
อ่าฮะจริงๆแล้วตัวเราเองเรามีความหวังนะครับพี่เอมี่
ก็ไม่ไม่ค่อยไม่อยากไม่อยากตั้งมากเพราะว่าหนึ่งก็อายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็แบบมีปัญหาเรื่องทางด้านมดลูกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคือคือมีลูกยากตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
อืม
อืม
ก็แล้วก็แบบเหมือนแบบหมอก็แบบบอกให้ทำตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบก็เห็นไหมล่ะ <laughs> ก็เป็นแต่คนหมอก็บอกให้ทำตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็แบบมัวแต่
ไม่ท
มัวแต่ชะล่าใจมัวแต่แบบเออเดี๋ยวทำงานก่อนทำงานก่อนอะไรอย่างเงี้ยพอพอพอมารู้ตัวอีกทีปุ๊บปิดกล้องพร้อมกันหมดแล้วก็แบบอ้าวว่างอ่ะแล้วก็แบบโอเคโอเคเอาตอนนี้แหละอะไรอย่างเงี้ย
ำอันอันอันนี้วิธีที่พี่มี่ดูไว้มันคือวิธีอะไร
ก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะเป็นเรื่องในการฝากไข่ไปก่อนเพราะว่าอย่างที่บอกคือแบบก็ยังไม่ได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าจะนั่นแต่ว่าแบบตรวจไข่คัดเชื้ออะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะดูว่าแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนแล้วเดี๋ยวจะมามาดูอีกทีนึงถ้าถ้าทุกอย่างโอเคหมดก็อาจจะอาจจะลุยเลย
อ่า เออ
ไม่กล้าพูดค่ะ
ค่ะขออนุญาตถามคือแบบหลายๆคนก็เชียร์มาตั้งนานเนาะพี่มี่คือแบบเราด้วยความที่เราก็ประวิงเวลารอด้วยเนาะพี่มี่
คือเอาจริงๆแล้วตอนแรกก็คือไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดจะมีคือแบบเหมือนไม่ได้ไม่ได้รอเวลาคือแบบไม่ได้ไม่ได้อยากมีเพราะว่าแบบ คือเป็นคนแบบขี้กังวล แบบกังวลอะแล้วก็แบบเหมือนแบบโลกทุกวันนี้มันแบบเหมือนแบบมันไม่น่าอยู่คือแบบดราม่าตัวเองมากอะไรเงี้ยก็แบบเออคือรู้สึกว่าเราแบบมีห่วงมากๆแล้วก็แบบอยู่กันสองคนก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็เป็นอีกอีกชีวิตหนึ่งที่แบบคือไปไหนก็ไปทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอพอเราอยู่กับหลานเยอะๆอยู่กับเพื่อนเยอะๆอะไรก็เออมันก็เป็นอีกอีกอีกสุขหนึ่งที่ที่เราก็ยังไม่เคยสัมผัสเหมือนแบบเอมี่มาก็บอกว่าเธอไม่มีวันรู้ถ้าเธอไม่เป็นแม่เองเธอจะไม่มีวันรู้อะไรอย่างเงี้ยมาแบบพยายามใส่หัวแล้วแบบบิวมากบิวหนักมากเราก็แบบโอเคเดี๋ยวรอลองดู
ดี
นึกภาพตัวเองเป็นคุณแม่ออกเลยอะค่ะ
ไม่ค่ะไม่ออก
ไม่ออก แต่ตัวแต่ตัวพี่ซีเขาอยากมีไหมพี่ซีก่อนหน้านี้หรือเขาก็เหมือนกับเรา
เขาก็เหมือนเหมือนเราแหละค่ะเหมือนอะไรอย่างเงี้ยใจนึงก็อยากอีกใจนึงก็อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเยอะแยะแต่คือแบบนี้ก็แบบเออถ้าจะมีก็ต้องมีแล้วนะคือไม่ได้อยู่ในวัยที่จะแบบเออ
ลันลาได้ละเออ
อะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะขออนุญาตถามสุขภาพเรื่องมดลูกพี่มี่มันมันมัน
ค่ะ ก็มัน
ตอนนี้มันเป็นไงบ้าง
ก็คือมีอยู่เอ่อมีอยู่ตอนนึงที่แบบเหมือนเป็นเซลล์เซลล์ผิดปกติที่มันจะเจริญไปเป็นมะเร็งแล้วเราก็คว้านตัดออกเพราะฉะนั้นผนังผนังเรามันจะบางกว่าปกติแล้วก็แบบต่ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องเลือด คือมันมีปัญหาหลายอย่างอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยแบบกินบำรุงแต่ว่าแบบเราบำรุงมาตั้งตั้งนานอยู่แล้วเพราะว่า แบบมันยังไม่ได้แข็งแรงอยู่
ทุกวันนี้ก็คือมันมันดีขึ้นแล้ว
อืม
ก็คือดีขึ้นแล้วหลังจากที่เราผ่าเสร็จแล้วก็คือเหมือนหมอก็ให้เวลาแบบให้เวลาที่แบบเออฟื้นตัวอะไรเงี้ยก็คือผ่านมาหลายปีแล้วก็ได้แล้วน่าจะได้แล้ว
อืม คือคือเรียกว่าอะไรกังวลไปแล้วใช่ไหมครับ
ก็มีกังวลบ้าง แต่ก็ดีขึ้น
อืม
อืมโอเคหลายๆคนก็ลุ้นเนาะพี่มี่เนาะอยากเห็น
โอเค
เออเนาะขอบคุณนะคะทุกคนแบบว่าส่งกำลังใจอะไรอย่างเงี้ยตลอด
น่ะ
ขอบคุณด้วยแล้วก็แบบกดดันเล็กน้อย <laughs> แต่ก็แบบขอบคุณนะคะคือแบบเราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเราไม่ได้แบบอยู่คนเดียวก็ทุกคนก็จะเออเป็นยังไงแบบทุกขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ย
กดดันเล็กน้อย แฟนๆก็อยากเห็นตลอดหลายปีแล้วแหละพี่มี่
ใช่ใช่ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่าในตอนตอนนี้คือเราแต่งงานกันมากี่ปีแล้วคะ
แต่งงานหกปีจะเจ็ดละเออ ก็คบก่อนนั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ยาวนานอยู่
เนาะก็ลุ้นเนาะพี่มี่เนาะปีหน้าปีถัดไปว่ากันนะคะ
เนอะลุ้นเลย โอเคค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค ขอบคุณครับ